สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คุณแม่เครียดสาบานว่านี่คือวิชาคณิตศาสตร์ป.2 อ่านโจทย์ให้ฟังกันชัดๆ โดยโจทย์คำถามดังกล่าวมีเนื้อหาระบุว่าจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทย มีถิ่นกำเนิดในบริเวณเวียดนามกัมพูชาลาวไทย จะเป็นจระเข้ขนาดปานกลางค่อนข้างใหญ่ขนาดลำตัวยาว 300 เซนติเมตรถึง 400 เซนติเมตรหรือลำตัวยาวเมตรถึงเมตร ให้เติมตัวเลขในช่องว่าง จากโจทย์ข้อดังกล่าวทำเอาผู้ปกครองถึงกับมึนงงว่านี่คือคำถามวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาจับใจความภาษาไทย เนื่องจากเนื้อหาในโจทย์มีความซับซ้อน และคิดว่าเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 น่าจะพากันงงกับการตั้งคำถามในลักษณะนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ